กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย Channel แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ Channel ของเรานะครับ มาแล้วนะครับ เจ๊แต๋วพารวยนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 64 นะครับ เลข 12 ชุดสุดแม่นนะครับ ให้หลัก 3 หลัก 4 หลัก 8 นะครับ 32 36 37 39 42 46 47 49 82 86 87 89 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 032 236 537 839 142 346 547 849 282 386 587 789 นะครับ เจ๊แต๋วพารวยนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ระวังเบิ้ลนะครับ 334488 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ เม็ดเดียวนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 64 นะครับ บนเน้นหนักนะครับ 95 59 95 59 นะครับ แอดคำว่าฮักนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แอดคำว่าฮักนะครับ ล่างนะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ เม็ดเดียวนะครับ 1 เมษายน 64 นะครับ ล่างเน้นๆหนักๆนะครับ 23 32 23 32 นะครับ แอดคำว่าฮักนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ channel ของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชค ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ถ้าใจรักนะครับ ท่านผู้ชม 1 เมษายนนี้นะครับ โชคดีมีโชค ร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลใหญ่งวดนี้กันเยอะๆนะครับ ท่านผู้ชม สุดท้ายท้ายสุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ กราบสวัสดีครับ